มากันอีกแล้วจ้า พี่น้องพบเจอกันอีกแล้วกับแม่จ๋าพาเพลินสวีดัสสวัสดีจ้าวันนี้เราพาทุกคนมาเยี่ยมตลาดแขกกันอีกแล้วนะจ๊ะเรามาเยี่ยมตลาดแขกโอ้โหมาเป็นหัวเลยจ้ะพี่น้องนะคะ มาตลาดแขกกันอีกแล้วนะคะ ที่เดนมาร์กเนาะเราก็พามาซื้อผักนะคะ จะมาซื้อผักแต่ก็นะคะโฉบโฉบร้านขายเนื้อนะคะ พาทุกคนดูมีทั้งลิ้นวงลิ้นวัวทุกคน มาเป็นหัวก็มีนะ เครื่องในลิ้นเลิ้นมีหมดนะคะ มานะเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า วันนี้เราตั้งใจพาทุกคนมาซื้อผักกันจ้านะคะ เป็นตลาดผักตลาดผลไม้เนาะเป็นตลาดของทางแขกๆเขานะคะ ตลาดอาหรับเนาะนะคะ นี่ผลไม้รากไม้เยอะแยะมากมายจ้า มีหลายชนิดนะคะ สาธยายบรรยายไม่ถูกเลยมะเขือเทศงามมากๆทุกคนนะคะมะเขือเทศพันธุ์นี้
The land chick
งามจริงๆนะคะ ผักสดๆ เยอะทุกคนหลายสิ่งหลายอย่างเลยจ้ะสาธยายกันไม่ถูกเลยนู่น
chick stick chick
โอ้นั่นมันบักแตงโม โอ้นั่นมันบักส้มโอนะคะ แตงโมลูกใหญ่มากจ้านะคะ พันแบบว่าจัมโบ้ตอร์ปิโดเลยนะคะใหญ่มากๆทุกคน มะเขือเทศก็มีหลายพันนะคะ ทุกคนสวยๆเนาะนี่นะคะ มีหลายแบบหลายพันนะคะ
Scat
ให้เลือกนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกซื้อแบบไหนเนาะนะคะ ชอบแบบไหนเลือกซื้อไปได้เลย ผักเยอะแยะมากมายนะคะ ผลไม้รากไม้ หลายชนิดมากๆ มีลิ้นจี่ก็มีนี่นี่โอ้โหเยอะเลย ดูเอาเด้อพี่น้องเด้อสาธยายไม่ถูกหรอก <laughs> ไม่รู้จะสาธยายอันไหนนะ เยอะมากๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆ ทั้งพริกก็มีนะคะพริกนะคะ มะระก็มีนะคะ ทุกคนเขาก็เหมือนมะนาวนะคะเขาก็กินทางแขกๆเขาก็กินผักคล้ายๆเรานี่แหละเนาะนะคะ ก็เป็นเอเชียเหมือนกันเนาะนะ ก็จะเป็นพืชผักทาง เอ่อเมืองร้อนนะคะ เอามาขายในเมืองหนาวนะคะ หลายอย่างหลายชนิดกระเจี๊ยบนี่แขกเขากินกระเจี๊ยบนะทุกคนนะคะมีกระเจี๊ยบดูมีบวบ แลดีดโอ้ยทุกคนเนาะสะออนเนาะต้องใช้คำว่าสะออนและก็ออนโซน
Lady
มันเยอะมากนะคะ
Eggplant.
แม่จ๋าก็มามองหาผักอ้าวมีมะละกอด้วยจ้านะคะแต่ไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่อันนี้ไม่ได้ถามบังเอิญเมื่อกี้
I don't know do
นะแม่จ๋าซื้อมีไว้อยู่แล้วนะมีไว้อยู่แล้ววันนี้ไม่ได้มาซื้อมะละกอ ลูกนี้แปลกดีนะสีดำ
No, there's some there.
หลายพันหลายอย่างบางอย่างก็รู้จักบางอย่างก็ไม่รู้จักค่ะ ดูแน่นเลยนะเขาเติมผักเติมอะไรไว้เต็มช่องเต็ม เชลฟ์เขาเลยนะคะ เยอะแยะนะพริกก็หลากหลายชนิด
There.
I also want to buy one.
มีเยอะ แยะมากมายให้คุณเลือกสรรนะคะ ตลาดนี้นะคะ บาซาเวสนะคะ บาซาเวสนะก็เป็น ตลาดของ
Whoa, whoa, whoa.
แก่ๆของชาว ตะวันตก
I think on this.
หรืออะไรยังไงนี่แหละค่ะ ตะวันตกหรือตะวันออกเรียกไม่ถูก <laughs> อ่าฮะ นี่เดี๋ยวแม่จ๋าจะซื้อพริกอันนี้ พริกตุรกีนะคะ พริกตุรกี ผักชีลาวนะคะ ขาดไม่ได้นะ แม่จ๋าจะซื้อผักชีลาวเด้อนะคะ ถ้าไปซื้อผักชีลาวในซูเปอร์มาร์เก็ต เอ่อ ของเดนมาร์ก เขาก็จะ เป็นแบบว่า ก้านเล็กๆกับทุกคนฝอยๆนะ ถ้าตลาดแขกก็จะก้านใหญ่หน่อย นี่เลยจ้า เอาละนะคะ หลากหลายชนิดดูกัน เอ่อ สาธยายกันไม่ถูกเลยเนาะนะคะ เอามาฝากกันเท่านี้แหละจ้าทุกคน บ๊ายบายจ้า พบเจอกันใหม่เด้อ